ใส่กระเป๋าเงินไว้นะ คาถาเพียงแปดตัวสั้นๆ อานุภาพศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก ช่วยเรียกโชคลาภทรัพย์สินเงินทองให้ไหลมาเทมา มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ โดยคาถาบทนี้ให้เราจดใส่กระดาษแล้วนำไปใส่ไว้ในกระเป๋าเงิน หรือจะเขียนลงบนกระเป๋าเงินโดยตรงเลยก็ได้เช่นกันครับ พุทธคุณมีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก ใช้ได้ผลมาแล้วนับไม่ถ้วน คาถามีดังนี้ครับ อุอากะสะนะชารีติ อุอากะสะนะชารีติ อุอากะสะนะชารีติคาถาที่ผมนำมาให้ในวันนี้จะเป็นทั้งอักษรขอมและภาษาไทยนะครับ โดยอักษรขอมจะเหมาะสำหรับนำไปเขียนลงใส่ในกระเป๋าเงิน เพราะถือเป็นภาษาที่มีความศักดิ์สิทธิ์ และส่วนภาษาไทยที่ผมลงไว้ให้ก็จะเหมาะสำหรับท่านที่อยากนำไปไว้ใช้ท่องสวดภาวนา โดยที่ท่านสามารถท่องสวดบูชาได้ทุกวันตามความสะดวก เพื่อให้เป็นการหนุนดวงพลิกฟื้นชะตาชีวิตให้มีกินมีใช้ และจะมีโชคลาภวาสนาร่ำรวยเงินทองครับ สาธุ สาธุ สาธุ